เอ๊ะมันเขียนว่าอะไรเนี่ย เขียนว่าอะไรวะ วลีอะไรนี่วรัญญาหรือเปล่าเอี่ยมสา สามสิบสี่หมู่สองผู้รับคุณนิรุตสารงาม โครงการพัฒนาจักร โอ้ my god โอ้ ครับผม เอา จุงกะครับสวัสดีครับผม ครับ อยู่กับพ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับ ดูสิครับว่าผมได้อะไรครับนี่ อ่านตัวหนังสือก็ไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่า เรียนจบไม่สูง <laughs> นะครับผม โอ้ my god ครับผม มันเป็นของอะไรที่ Surprise มากนะครับผมสำหรับพ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับ น่าจะเป็นของฝากจากแฟนคลับนะครับผม นี่ครับ จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ คุณวรัญญา เอี่ยมสานะครับผม โอ้ Surprise มากครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นอะไรครับไปแกะหน้าพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เลยครับผม ไปกันครับจวด อ่าเป็นไงครับ วันนี้โอ้โห Surprise ครับ Surprise วันนี้นะครับ ได้ของฝากจาก FC นะครับ Surprise มากครับผม มาถึงเมื่อกี้ครับ โอ้พ่อใหญ่ก็อยากรู้นะครับพ่อใหญ่ตกมันยาวครับผม ในวันนี้เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญกันครับ
ครับ
ว่าเป็นอะไรครับ โอ้โหครับเดินทางมาไกลครับจากพิษณุโลกครับผม
แค่นั้นเหรอ
สุดยอดครับ
พิษณุโลก
แฟนคลับ FC เฮ้ย
มีดขึ้นสนิม
พ่อใหญ่ก็อยากรู้นะ
พ่อใหญ่ก็อยากรู้ครับว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น ขอปาดตรงนี้เลยนะครับ ส่งด่วนนะครับนี่ อืม
ได้มานี่
อืมโลกของเรา
โอ้โหครับสุดยอดเลยครับเป็นของชอบของผมเลยครับ
โอ้โห
นี่แหละผมชอบทาน กลิ่นหอมฟุ้งออกมาเลยครับผม โอ้ my god โอ้ มันยอดมากครับผมคุณย่าดูสิครับ
โอ้
มะม่วงกวนครับผม
ไหนให้มันได้ดูหน่อยครับ
โอ้โหครับ สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวชิมก่อนเนาะ ชิมชิมเดี๋ยวให้คุณย่าชิมก่อนเพื่อนเลยครับผม
ไหนครับผมขอดูหน่อยโอ้โห
อันนี้เป็นมะม่วงกวนนะครับเดี๋ยวจะแบ่งให้คุณย่ากับคุณปู่เอาไปทานครับที่บ้าน อยากบอกว่ามันสุดยอดมากครับผม ผมชอบเลยเป็นของโปรดของผมเลยครับมะม่วงกวนครับผมจากพิษณุโลกครับผม
พ่อใหญ่อยากกินด้วยนั่นน่ะ พ่อใหญ่อยากกินด้วยแล้ว
โอ้ my god
โอ้เย่
คุณย่าชิม
สกินใน กินไหม กินไหม
หวาน
โอ้โหครับเป็นของที่ผมชอบของโปรดนะครับผมไปที่ไหนผมจะซื้อมากินตลอดนะครับมะม่วงกวน สุดยอดครับผม อืม
ล้างหูด้วย
เอาไปให้พ่อใหญ่กินด้วย
ได้ครับได้
อยากอยากกิน
แซ
ยัง่ไงก็มาถึงแล้ว
บ
พ่อใหญ่จัดสักกล่องหนึ่งนะพ่อใหญ่เนาะ
ช้างกินเป็นหรือเปล่าครับ
อืม
ลองลองดู
อันนี้มันจะไม่ติดฟันช้างครับ
อ่ะลองดู
อร่อยครับ
อืมอืมอืมเคี้ยวนี่กรุบกรับกรุบกรับเลยครับ
ยังไงเราก็แกะแล้วครับเดี๋ยวให้ตากล้องกินด้วยครับ ชิ้นหนึ่ง จะได้มีแรงภาคนะครับผม สุดยอดครับอร่อยจริงๆครับผม อร่อยมากเลยครับของโปรดของชอบของผมเลยครับ เวลาไปเที่ยวที่ไหนนี่ผมจะเห็นมะม่วงกวนเนี่ยผมจะ แวะซื้อมาทานเลยนะครับผม เพราะว่าชอบครับผม ชอบมะม่วงอยู่แล้วครับ
รู้ใจครับรู้ใจ
อืมพ่อใหญ่อยากกินด้วยอ๋อ พ่อใหญ่บอกว่าโอ้ my god อร่อยมากมันเป็นอะไรที่อร่อยมากครับผม สุดยอดมากครับผม โอเคครับวันนี้มะม่วงกวนของเรา จากพิษณุโลกนะครับผมเดี๋ยวเราจะแบ่งให้คุณย่าไปทานครับผม ก็เยอะพอสมควรนะครับ คุณย่าไป สองกล่อง สี่กล่อง อ่ะให้คุณย่าหกกล่องเลยครับอ่ะโอเคอันนี้เราเก็บไปกิน คุณย่าไปเอาไปก็กินอีกครับผม
ขอบคุณมากนะคะเอฟ ซี
ครับเดี๋ยวให้ ผู้อาวุโสนะครับคุณปู่ของย่าคุณปู่กับคุณย่าของเราครับ ให้พรกับ เอฟ ซี ดีกว่าครับมันจะได้ขลังนะครับผม เนาะเดี๋ยว
โอ้ติดฟันครับติดฟัน
คุณย่า ให้พร เอฟ ซี นะครับที่ส่งของฝากมาครับผม
อืมขอบคุณเอฟซีมากๆนะที่ส่งไอ้มะม่วงกวนมาให้
มองกล้องมองกล้องครับมองกล้อง
ของชอบเลย
อ่ะ
ขอให้ เอฟ ซี ที่ส่งไอ้มะม่วงมาให้มีสุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวย ถูกหวยลอตเตอรี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะ ขอบคุณมาก
ครับผม ก็วันนี้นะครับ ได้รับของฝากแล้วนะครับ จากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผม ที่ส่งของฝากมาเป็นมะม่วงกวนนะครับ มาให้กับครอบครัวของ Family SRITHAPTHAI นะครับได้ทานกันนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากครับผมได้รับแล้วนะครับ จากคุณ เดี๋ยวอ่านชื่อก่อนตรงไหนเมื่อกี้ อ๋อนี่ตรงนี้ครับ ได้รับของฝากนะครับเป็นมะม่วงกวนจากคุณวรัญญา เอี่ยมสานะครับผม บ้านอะไรนี่
พิษณุโลก
ไม่เป็นไรนะครับอ่านไม่ค่อยออกนะครับผมเพราะว่า ไม่เป็นไรครับจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม รู้แต่ชื่อว่าคุณวรัญญานะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ท่านได้มี
ขอบคุณครับแล้วคุณได้ขอบคุณขอบคุณครับลูก
จิตเมตตานะครับส่ง
ขอบคุณครับ
มะม่วงกวนนะครับมาให้ทานกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็มา Surprise ของขวัญของฝากจาก FC นะครับที่มอบให้นะครับผม ในวันนี้นะครับ ครอบครัวของเราก็ขออวยพรอวยชัยนะครับให้กับ คุณวรัญญาเอี่ยมสานะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระครูประกรรม คุ้มครองคุณวรัญญานะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนานะครับขอบารมีพ่อใหญ่ศรีทัพไทยนะครับพระครูประกรรมบารมีช้างทุกเชือกของเรานะครับ จงดลบันดาลประทานพรให้คุณแฟนคลับ FC คุณวรัญญาเอี่ยมสานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอายุเฮงเฮงเจริญนะครับอายุมั่นขวัญยืนมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทำมาค้าขึ้นขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาไม่ขาดสายกินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะครับผมจุงกา สวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับจวด
อืม